สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสวัสดีที่วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดต้นโพ ศรีมหาโพธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณต้นโพนะครับ สำหรับต้นโพนี้ก็มีอายุมาโดยประมาณ สองพัน กว่าปีขึ้นแล้วนะครับ เป็นต้นโพเก่าแก่ ที่ อยู่ที่สถานที่บริเวณแห่งตรงนี้นะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ พร้อมทั้งต้นโพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ ก็เป็นต้นโพที่ใหญ่ที่สุดและก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ ทางวัดก็มีการปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ บริเวณรอบๆก็ ทำซะอย่างสวยงามเลยนะครับ เราก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชน แล้วก็ เพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ที่เป็นสายบุญถ้ามีโอกาส ขอเชิญนะครับ เดินทางมาร่วมทำบุญกันได้ทุกวัน มาน้อมสักการะบูชาแล้วก็มาปิดทองขอพรกันนะครับ สำหรับวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์นี้นะครับ มีพี่น้องศรัทธาอย่างมากมาย อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่าเดี๋ยวบางท่านจะสงสัยอาจารย์นัททำไมถึงไม่บอกสักทีว่าอยู่ที่ไหน อ่าสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอศรีมโหสถ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสก็ลองมาทำบุญไหว้พระกันสักครั้งนะครับ ที่วัดแห่งนี้ แล้วก็บริเวณสถานที่ของวัดอยู่คนละฝั่งกับสถานที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้นโพตรงนี้ก็อยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดก็อยู่อีกฝั่งถนนหนึ่ง แต่ว่าอยู่ตรงข้ามกัน เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่สนใจในทางบุญถ้ามีโอกาสนะครับ เวลาที่ยังเหลืออยู่สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับ พวกเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆและผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่มีความท้อแท้ มีความเหนื่อยหน่าย มีความลำบาก มีความทุกข์ยาก สู้ชีวิตนะครับ อย่าท้อนะครับ เราขอเป็นกำลังใจให้ ถึงแม้ว่าในบางครั้งอาจารย์นัทและอาจารย์หญิง กำลังใจบางครั้งอาจจะอ่อนแอบ้าง หรือว่ากำลังใจตกบ้าง แต่เราก็จะพยายามสู้นะครับ ก็จะพยายามสู้และเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่าน นะครับ ขอให้สู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ไหว้พระทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้นะครับ ผลบุญนี้ไม่ไปไหนเลย ผลบุญนี้จะอยู่กับตัวพวกเรากันไปทุกเมื่อทุกเมื่อนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาน้อมสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณต้นโพ ต้นโพต้นนี้ก็ เป็นต้นโพที่มีอายุมาถึง สองพัน กว่าปี มาจากประเทศอินเดียนะครับ ก็มายืนต้นอยู่ที่ในประเทศไทยของเรานี้ ก็มาอยู่ที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนี้ก็คือวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์หรือว่าศรีมหาโพธิ์นะครับ บางคนจะเรียกว่าศรีมหาโพธิ์บางคนจะเรียกว่าศรีมหาโพธิ์ ก็แล้วแต่จะเรียกกันก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็พร้อมทั้ง บริเวณสถานที่ของต้นโพนี้ ก็มีเทวดารักษาอยู่อย่างมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญอาจารย์หญิงก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้เราจะมากันสองวัดนะครับวัดแรกก็วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์นะครับหรือว่าศรีมหาโพธิ์นะครับ แล้วก็วัดที่สองเดี๋ยวเราจะไปที่วัดสระมรกตนะครับก็ถือว่าทำบุญไหว้พระสองวัดวันนี้ติดตามชมกันให้เต็มที่เลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากด้วยนะครับถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารของหลวงพ่อแสงที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนี่ครับคือหลวงพ่อแสงนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากบนบานศาลกล่าวอะไรก็มักจะสำเร็จเรื่องนั้นนะครับตามประวัติที่เล่ามาก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชม ไปเยี่ยมชมที่บริเวณสถานที่ ต่อไปนะครับยังไงก็ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาทำบุญไหว้พระมาปิดทองพระนะครับน้อมสักการะบูชาขอพรกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ ครับนี่ก็คือบริเวณสถานที่ของ ต้นโพศรีมหาโพธิ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารของหลวงพ่อแสงที่เรา เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอุปคุตแล้วนะครับ ก็ เราน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินขอสิ่งดีๆให้กับชีวิตสำหรับคนที่ เกิดมีความท้อแท้กำลังใจตกแต่ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็ให้น้อมสักการะบูชาขอพรกับพระอุปคุตแล้วท่านจะมีพลังใจนะครับ จะมีกำลังใจและจะมีพลังให้กับชีวิตจิตใจเป็นอย่างดีนะครับนี่ก็คือพระอุปคุต ที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสก็มากันสักครั้งนะครับมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ อย่างน้อยๆเราทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขกลับกันไปนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มากันที่นี่นะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ก็เป็นวิหารพระอีกที่หนึ่งนะครับ ก็มีพระพุทธรูปอย่างมากมายประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้สำหรับเพื่อนๆและเพื่อนพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็เราคิดว่า คงจะถูกใจกันนะครับ เพราะว่าเราก็พาท่านมาในสิ่ง พาท่านมารับในสิ่งดีๆ เช่น มากราบไหว้ขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเพื่อเป็นแนวทาง ไปสู่สายทางบุญกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ หลวงพ่อพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวิหารพระแห่งนี้ก็มีพระพุทธรูปหลายปางประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นปางสายญาตินะครับ พระประจำวันอังคารประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดนะครับ เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปต่อกันที่วัดสระมรกตนะครับ ยังไงก็ ติดตามกันไปด้วยนะครับ บริเวณสถานที่วัดนี้ก็อยู่ติดถนนตรงกลางนะครับ มีถนนอยู่ตรงกลางรถวิ่งผ่านได้ตลอดเวลานะครับ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นอาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวัดสระมรกตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงอุโบสถแล้วก็ บริเวณรอบๆทางด้านทิศเหนือของอุโบสถสักเล็กน้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คงจะสมควรแก่เวลากันอ่ะสำหรับช่วงนี้เราติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่าน ได้ความสุขนะครับ หลังจากที่ชมคลิปแล้วก็ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ยังไงก็อย่าท้อนะครับถ้ามีเวลาแล้วทำบุญไหว้พระสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ เพื่อเป็นการต่อทุนด้วยการทำบุญนะครับทำบุญเพื่อเป็นการต่อทุนให้กับชีวิต ครับสำหรับวันนี้ก็พี่น้องประชาชนก็เดินทางกันไปเดินทางกันมาก็มี รถจักรยานยนต์วิ่งปื๊ดผ่านไปนะครับบริเวณสถานที่ของหน้าวัดตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นถนนรถวิ่งนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมอาจารย์นัทก็จะบรรยายให้เพื่อนเพื่อนฟังนะครับ ก็จะบรรยายให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็ฟังกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับเพลินๆเพราะว่ารายการบุญนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเข้าวัดไหว้พระทำบุญปิดทองพระทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์เวลาเราเดินทางเข้าวัดก็หลักๆสำคัญก็คือใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ เพราะว่าเราเหยียบหินดินปูนทรายอะไรไปติดรองเท้าไปติดไปอะไรไปนะครับเราก็ทำไปตามอย่างที่ ที่เราทำได้นะครับเพราะว่าการทำบุญนี้ก็ ขึ้นอยู่กับศรัทธานะครับ ศรัทธาคือความเชื่อนะครับเรามีความเชื่อแล้วเราก็เดินทางเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกัน สำหรับวันนี้ พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมานะครับพาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ ของวัดสระมรกตนะครับ ก็อยู่ที่ ตำบลโคกไทยนะครับ อำเภอศรีมโหสถวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาทำบุญไหว้พระ สร้างบุญรับกุศลกันวันนี้ได้บุญกันเต็มที่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดพาเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชมรูปของอ่าพระพุทธองค์แล้วก็ทิวทัศน์นะครับต่างๆอย่างน้อยๆที่เรามานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ไปนี้ก็คงจะเป็นความสุขกันไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะบางครั้งก็พูดถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยกันนะครับ วันนี้อากาศร้อนจัดมากเลยครับวันนี้อากาศร้อนจัดจริงๆแดดร้อนทั้งวันเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับก็เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณอุโบสถนะครับก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานเป็นองค์พระประธานที่ ในอุโบสถแห่งนี้สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมาก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันที่พระอุโบสถนี้นะครับ ในอุโบสถนี้ วันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มีการทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์เป็นการทำบุญถวายสังฆทานนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสมาก็มาที่อุโบสถนี้เลยนะครับมาร่วมสร้างบุญทำกุศลกัน ตอนนี้เราก็พาเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถแห่งนี้นะครับอ่ะก็ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป เดี๋ยวคลิปหน้าย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็วันนี้อาจารย์นัทก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยเยอะการบรรยายก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็ต้องขออภัยก็ฟังกันไปนะครับเพราะว่าเป็นรายการบุญแล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ ใจจริงของพวกเราแล้วก็อยากขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ มาทำบุญกันกับสถานที่ของวัดนี้